ดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องเช้าวันศุกร์เนาะมาถ่ายให้เบิ่งครบอาทิตย์เลยเนาะมื้อนี้ก็บรรยากาศก็เป็นแบบนี้แหละพี่น้องฟ้าวมื้อนี้ออกมาสวย <laughs> ออกมาสวยอย่ารถบ่ทันรถมาเที่ยวๆเร็วๆเดี๋ยวรถมา
What time is it?
54เดี๋ยวมันก็มาทะแล่ทะแล่มา ไม่ใช่มันไปก่อนแล้วบ่
No, it hasn't. Could have, but probably not.
บรรยากาศมื้อนี้ก็หนาวคือเก่าพี่น้อง ติดลบ1องศา ติดลบ4องศาบ่มื้อนี้เทียวติ
No.
ไม่ถึงมั้งเพราะว่า
It hasn't.
ถนนมันไม่ได้เป็นน้ำแข็ง ไปรีบเดินโอ้ยเมื่อยฝ่าวบรรยากาศหนาวหนาวพี่น้อง
Not snowing.
มันไม่ snowy หรอลูก
Then it's snow. How cold does it need to be to snow?
Up to the weather ไม่ได้เกี่ยวกับ ถ้ามันไม่มีน้ำบนอากาศเยอะมันก็ไม่มี snow
It needed to rain.
เออมันในความรู้สึกเหมือน4องศาพี่น้องเมื่อเช้าในความรู้สึกเหมือน6องศาเนาะไม่ที่ว่าหิมะคือบ่ตก มันก็แล้วแต่ค่ะสมมติเรามีฝนจังซี่เนาะคันมีฝนมันจังตกนะมัน raining อีก
The grass isn't even frosted.
มันก็ไม่ frost นะวันนี้เนาะแต่เป็นความหนาวเยอะจังเลยรถยังบ่มาอยู่พี่ไก่ไม่มาอีก
I don't know.
ไม่มีโฟลเดอร์เหรอลู ก
We put these things in.
เออ แต่ว่าแม่ตัดสั้นไปหรือเปล่าแม่ไม่แน่ใจ
Oh, that's really cold. Am I taller now?
ได้ไหม
Oh, I'm on my feet. <laughs>
ทำไม
That's a bit tight.
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเดินไปเดินมาเดี๋ยวมันก็นั่น เพราะว่ามัน soft ข้างใน ไปเลยเหรอ
Mom, I can't. Can you give me? I need plasters.
เป็นไงบ้าง นิ่มไหม soft หรือเปล่า
Yeah, it's just that because my foot's always been lower, like the back of this is pushing back now.
อืม
Because my foot's higher up, it hurts a bit.
<laughs> รถจะเลี้ยวรถจะเลี้ยวเหยียบแอล ลืมอะไรอีกอย่าให้แม่วิ่งอะไรอีก
Nothing, I don't think so.
Bus pass มาหรือยัง
Yeah.
วันนี้ tree pass ยังไม่มายังไม่สวยเท่าไหร่ อุ้ยนั่นเร็ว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 วิ่งวิ่ง
Bye.
ไป เร็ววิ่งวิ่งเลยลูกเดี๋ยวมันไม่รอ เกือบบ่ทันพี่น้อง เอาขึ้นมาไวแท้ ยกมือขึ้นเจสสิก้า เกือบบ่ทัน เกือบบ่ทันพี่น้องขึ้นมาไวแท้มื้อนี้ มันเกือบไปพี่น้องเขาก็เลยบอกให้เจสสิก้ายกมือขึ้น เกือบบ่ทันรถ เกือบบ่ทันรถค่ะแต่ว่าหมู่กันอยู่สองคนแม่ลูกค่ะสมมุติว่ามันผ่านมานี่ คันมันผ่านหน้าบ้านเฮามานี่เฮาสิโบกมันบ่จอดเด้พี่น้อง มันบ่จอดให้เกือบมันบ่ทันโอ้ยโทษสัว จะแม่น มันมา4นาทีพี่น้องเขามาไวก็ย้อนนิดหน่อยมันบ่ทันดอกเนาะ4นาทีเนาะกัน8 4 8โมง4นาทีนะพี่น้องปกติแล้วมันจะมา8โมง10นาที8โมง8นาที8โมง7นาทีจังซี่นะเจสสิก้าก็กะเวลาลงมาให้มันพอดีรถมาบ่ต้องท่าโดนจังซี่เนาะแต่ว่ามื้อนี้มันมา ไอ้8โมง4นาที <laughs> สองแม่ลูกเพิ่นก็ว่าเพิ่นมาเพิ่นก็ว่าเพิ่นลงไปไวเนาะ อันพอดีรถมันจอดท่าไอ้คนกำลังขึ้นกำลังย่างอะนะพี่น้องมันก็เลยจอดไอ้ว่าหันนี่เนาะโอ้ยเกือบเป็นบ่ทันยุ่งเลยเด้พี่น้องค่ะแม่นบ่ทันนี่ส่งแต่ไปจ้างแท็กซี่นี่แท็กซี่จากนี่ ไปโรงเรียนนี่บ่แน่ใจว่ามันจักบาทเนาะบ่แน่ใจว่า15ปอนด์บ่ฮือจักบาทนะแต่ว่าแพงเติบอยู่หั้นนะพี่น้องแพงเติบอยู่คันสมมุติว่าไปรถโดยสารนี่ก็ประมาณ4ปอนด์นี่ล่ะพี่น้องค่อย บ่ได้ขึ้นรถมาไอ้ตั้งแต่โควิดมายังบ่ได้ขึ้นรถเมล์อยู่เนาะ <coughs> ดับบรรยากาศพี่น้องยามมื้อเช้าหนาว ก็พา มาเบิ่งบรรยากาศพี่น้องไอ้ช่วงหน้าหนาวนี่มันสิบ่มีอิหยังสิไปถ่ายให้เบิ่งปานใดดอกเพราะว่าข้อยก็ ช่วงนี้พ่อน้องเจสสิก้าเลาก็หาเงินหนักแน่เนาะแล้วว่าถ้าเกิด ล็อกดาวน์อีกมันสิยากเนาะพี่น้องเนาะมันสิยากแล้วก็เลยไปขายของซุมื้อเลยซุมื้อนี่ วันจันทร์ไปขายของวันอังคารหยุดวันพุธพฤหัสศุกร์ ก็ไปขายเนาะวันเสาร์อาทิตย์ก็ไปซื้อเนาะมันก็เฮ็ดงาน6มื้อต่ออาทิตย์เลยแล้วก็ เวลาเราไปเฮ็ดงาน เวลาไปขายของนี่มันก็สิลำบากแหน่จักหน่อยพี่น้องเพราะว่ามันหนาว การที่สิต้องขับรถจากนี่ ไปหม้องขายของนี่ประมาณ40นาทีเพราะว่ามื้อนี้ขายอยู่เรดฟอร์ดเนาะ มันก็ใช้เวลาประมาณ40 35 40 45นาทีประมาณนี้แล้วแต่ค่ะสมมุติว่า รถ มันมีน้ำแข็งมีหยังนี่เวลาขับรถไปนี่เราก็ต้องระวังแหน่จักหน่อยเพราะว่ารถเราขนของหนักนะพี่น้องปกติแล้ว เฉพาะรถเก๋งธรรมดามันก็สิเบานะเนาะแต่ว่าอันนี้เฮาใส่ของเต็มรถ แล้วก็ไป เก็บของออกจากรถไปเรียงของ เรียงของแล้วก็มานั่งขายนั่งขายประมาณ บ่ายสองบ่ายสองนี่ก็เริ่มเก็บแล้วพี่น้องบ่ายสองก็เก็บแล้วเพราะว่า ก็สิเก็บแล้วก็บ่ายสามก็เก็บของขึ้นรถ ก็ฮอดบ้านก็ประมาณ4 โมง4 โมงครึ่ง5 โมงแล้วแต่ว่าค่ะเป็น ยามร้อนนี่มันก็สิแจ้งโดนแหน่เฮาก็อาจสิขายได้โดนกว่าหั้นจักหน่อยหนึ่งอะนะพี่น้องเนาะ แต่ หากินลำบากเติบอยู่เนาะสำหรับแม่ค้าแม่ขายพ่อค้าพ่อขายอยู่ประเทศอังกฤษเนาะเพราะว่าอากาศมันแน่จังซี่นะพี่น้องเนาะเอาล่ะเดี๋ยวข่อยจะไปเบิ่งมื้อแลงมันสิมีอีหยังเกิดขึ้น To you หิวละสิอุ้ย อุ้ย หิวละสิ หืมมารอหน้าบ้านเลย หืม มุนมันไม่เตะเห็ด <laughs> เอาไปทำไมเนี่ยหืม แฉบ
Mix it then. Go get the whisk.
The วิอยู่ในนี่นี่
What with?
It's in there.
Where?
You just have to take it out easy.
Where?
เอาไม่ใช่เอา machine บ่
Yeah, that's what I mean, like the whisk machine.
ไม่อยู่ในนี้ลูก
Why can't I mix it?
Open เลย open here open there
I wanna mix it.
เดี๋ยว
You're not live, are we?
Live now.
Yeah, we're live.
When?
Now.
It's not live. We're not live right now because like
Where's the whisk thing?
they're gonna watch the video like
นี่ไงลูก
2 days.
นี่ไง
Where? Oh.
ตาเสืออีกแล้ว
That's
แมทธิวปิดไว้เดี๋ยวแม่เดินไปเตะอุ้ยอยากสูงเท่านี้จังเลย เอามัน high like this อุ้ยถ่ายรูปกัน ทำไมหัวแม่หยองจังเลย อะไรเดี๋ยวดี จะทำดีๆนะลูกเดี๋ยวมันซอด เห็นแต่หลัง
Why it's only one?
จะแค่อีกอันหนึงอยู่ในนี้ลูก
Huh?
อีกอันหนึงอยู่ในนี้
The what?
จะที่อีกอันหนึงอยู่ในนี้ ผัก โอ้ ทำไมทำเป็นล่ะทิวตี้
Because it mixes on its own.
<laughs> เคยทำเหรออ่ะเจสสิก้ามันคืออะไรลูก
Coffee.
ทอฟฟี่ หืมหอมจังเลย เขาให้ทำนานหรือเปล่าลูก
Like 2 minutes.
แมทธิวอย่าทำนานนะลูกเดี๋ยวมัน sticky พิตี้เดี๋ยวมัน sticky ถ้าเอาทำนานๆแล้วมัน sticky มวนให้เพิ่นถ้ามันเข้ากันก็พอแล้วแต่ดีแมทธิว play gym
What?
แมทธิว play gym นะไม่ใช่ play gym
Oh, I don't play gym. I'm not playing gym.
ไม่ได้ play เหรอ
You don't play it.
Oh, oh, it's coffee color now.
Yeah, wow.
อย่าไปตั้งอย่างนั้นนะลูกเดี๋ยวมัน ตกลงมาแตก
I blink, it has changed.
แมทธิวอย่าไปตั้งอย่างนั้นมันจะตกลงมาแตกเจสสิก้าเอาออกลูกเจสสิก้าเอา machine ออกมันจะตกแตกโอ้ยบาดเสียวดิถอดปลั๊กออกด้วยมันจะช็อต
Oh, it's too cold.
เอาถอดแล้วเหรอ
Oh, we need it later.
แมทธิวจะไปไหนลูก
Icing thing. Right here to the left of me.
เห็นแล้ว
Oh.
ทำง่ายเหรอกะ
No, this is really bad, but I can't be bothered. I'm hungry.
ทำไม แมทธิว
What?
ล็อก the gate หรือยังอะลูกหรือว่าปิดเฉยๆล็อกด้วยไหมเดี๋ยวมันจะหัก
Yeah.
Just put it on like, I don't know, what, how high is it? Like 180 or something?
เวลาหมุนหมุนก็ค่อยลูกเดี๋ยวมันหัก
Done. Do I close it?
Yeah.
เอาไปใส่ละรูปหล่อ
I said close it. Are you good?
That on purpose. Are you good?
Are you good? Are you good, Jessica? Are you good?
Are you good, Matthew?
Are you good, Matthew? Are you good? Are you good?
No.
No?
No, I'm not.
ทำไมไม่กินปลาให้หมด
I don't feel like it.
กินผักด้วย ถ้างั้นก็กินผักให้หมด
No.
มโนพูดแล้วก็โน ระวังจะหัวโน
No.
Stop.
เนาะถ้ามันมีไอแลมก็จะเห็นตอนทำด้วย
Oh yeah.
แล้วมันก็จะเห็นตอนทำด้วย มันก็จะเห็นหน้าคนด้วย
We just break a hole in the wall then.
อุ้ยมันไม่มีไอแลนด์ไอดากเลย เสร็จหรือยัง ต้องทำ icing ไหมเนี่ย
Do you do a poo on the stick?
เดี๋ยวมันจะจิ้มตากันลูก
Yeah. Oh.
เห็นไหมล่ะมันดื้อ Have Buddha protection ไม่รู้เหรอ
With your protection.
ใช่ไหมกะแสบไหม
Mm.
สุกยังอะลูก
Yeah.
ผมก็นิ่มดีแท้ไม่เที่ยว
Yeah, because it just came out the oven.
No,
You're supposed to wait like 15 minutes.
I don't want to try it.
เขาทำหน้ามันไม่อาซีเหมือนไม่รู้
I know. I can't be bothered.
อร่อยไหม
You like sleeping, but you don't go to sleep early, even though you can.
That's not.
เมื่อเช้านี้แม่ปลุกแมทธิวแมทธิวบอกแม่ทำไมไม่ปลุก แม่ปลุกเสียงบักดังหนึ่ง แล้วก็มาว่าแม่ด้วยอยู่ วันนี้แม่จะให้แมทธิวนอน 9 o'clock
What?
เอากล้องอื้ออื้ออื้อแม่ทำไมบอกให้แม่ปลุก 5:40 แม่ก็ปลุก 5:40 อ่ะ
Yeah, but I felt sleepy still, so like,
ยัง
but that's your fault. You didn't get me up.
ทีหลังอย่างงังแม่นะทีหลังแม่จะเอาน้ำไปสาดเลย
Then,
Yeah.
I have to put water on you if you not wake up. ฮะ
if I don't wake up, put water on me.
Jessica, remember that, okay?
Okay.
If Matthew fighting me, I can.
Not like a bucket, but like just spray water on my face.
What about bucket เลย
If Matthew doesn't wake up, wake me up, I'll do it for you.
Okay.